สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพามาดูนะ เก็บหน่อไม้ เก็บใบมะกรูดนะ เอาไว้ขาย ประทังชีวิตนะ อย่าพูดดังนะครับ เดี๋ยวอายเขานะ นี่ครับหน่อไม้นะ อ่อนๆเลยนะครับผมนะ เป็นหน่อไม้ที่ส่งตรงเข้ากทมนะเนี่ย ส่งตรงเข้ากทมกินแล้วติดใจนะว่าอ่อนๆนะ ถามหาบางเดียวเลยนะเนี่ย มันก่อนสิ ส่งมาทีนึงแล้วนะ อ่อนๆแบบนี้ยังมีไหมครับ เอาห้าโลสิบโล โอ้โห เก็บกันไม่หวัดไม่หวั่นเลยเนี่ย
บอกเขาทำไมบ้า
นะ เห็นไหมครับ นั่งปอกกันทั้งวันเลยเนี่ย หน่อไม้ครับหน่อไม้ หน่อไม้มาแล้วจ้า กินหน่อไม้ดีนะเนี่ย มีกรดอะมิโนนะผมนะ เอียใบมะกรูดนะ
ถังลวกหรือเปล่านะ
ใบมะกรูดอ่อนๆเลยนะเนี่ย เยอะแยะเลยเป็นกระสอบเลยเก็บมาโห ได้หลายโลเนี่ย เก็บมาเป็นกระสอบเลยนะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่ก็ปลูกครั้งเดียวกินตลอดชีพเหมือนกันนะเนี่ย ใบมะกรูดสวยๆอ่อนๆเลยนะผมนะ ใส่ต้มยำ แกงคั่ว คั่วกลิ้งก็ใช้ใบมะกรูดนะ ไว้ดูชัดๆนะครับ อ่อนไม่อ่อนให้ดูนะ โอ้โห ขาวจั๊วเลยนะ หน่อไม้นะ ขาวจั๊วเลย
เอามาวางข้างล่างนี่แทนไอ้เตานะ ไปหิ้วมา
ครับ
เข้าบ้านไปหาเลย ค่อยลงไปนี่อย่ามาใส่คนนะ ค่อยลงไปตั้มๆย้ายมาคือมันใส่คนนะ
มีเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะมีควันมานะเอฟเฟกต์